สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ลุงตู่หักหมอหนูโควิดติดหนักคราวนี้พังทั้งระบบ โรงพยาบาลปิดรับตรวจไม่รับรักษาวัคซีนมีปัญหาหรือจะจบที่รัฐล้มเหลว สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ มีภาพของความไร้ทิศไร้ทาง ด้านสาธารณสุขอย่างน่าอนาจใจ การสอบสวนโรคถูกตั้งคำถาม การปกปิดไทม์ไลน์ของชนชั้นนักการเมืองไฮโซ มาตรฐานการป้องกันละหลวมไปจนถึงการที่คนกลุ่มเสี่ยงและติดเชื้อแล้วเข้าไม่ถึงการรักษา โรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งปิดรับตรวจหรือรักษาเพราะเตียงเต็ม ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นลุกลามไปอย่างรวดเร็ว สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา ซูเปอร์สเปรดเดอร์ จากคลัสเตอร์สถานบันเทิงแพร่เชื้อทำคนติดสะสมไปแล้วนับพันราย ขณะที่การบริหารจัดการวัคซีนที่ดูจะเป็นความหวังก็เกิดมีประเด็นให้ชวนสงสัยขึ้นมา หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี สั่งตั้งคณะกรรมการจัดหาวัคซีนเพิ่ม เปิดเอกชนนำเข้า วัคซีนทางเลือก สิบ ล้านโดส โดยไม่มีชื่อของหมอหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทั้งๆที่เรื่องวัคซีนเกี่ยวพันกับกระทรวงสาธารณสุข องค์การอาหารและยา ที่ต้องดูแลการขออนุญาต องค์การเภสัชกรรม และหมอหนูรู้เรื่อง เรื่องเจรจาการจัดหาวัคซีนมาตลอด ทำให้มีคำถามว่า และที่ผ่านมามันคืออะไร ว่ากันว่างานนี้ลุงหักกับหมอหนูอีกครั้ง รวบอำนาจการจัดการวัคซีนมาอยู่ในมือแบบเบ็ดเสร็จตามสไตล์ลุง ที่เมื่อถึงที่สุดก็เข้าแทรกแซงในทุกเรื่อง แม้หมอหนูจะออกมาบอกกับสื่อว่าที่นายกลงมาจัดการเรื่องนำเข้าวัคซีน ถือว่าเป็นเรื่องช่วยๆกัน แต่ก็ดูออกแล้วว่าพูดแบบน่าชื่นอกตรม ยิ่งกว่าอมบรเพชรซะอีก เหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนย้อนรอยคราวระบาดครั้งแรกๆที่สนามมวย เป็นซูเปอร์สเปรดเดอร์ แล้วลุงดึงอำนาจจากรองนายกที่ดูแลสาธารณสุข แล้วตั้งคณะมากำกับดูแลเอง ประเด็นของวัคซีนนี้ รสนา โตสิตระกูล โพสต์ในเฟซบุ๊กภายใต้ชื่อเรื่อง หรือเรากำลังถูกหลอกเรื่องวัคซีน ซึ่งน่าสนใจเพราะสะท้อนถึงเรื่องนี้ โดยเนื้อหาระบุว่าการระบาดใหญ่ระลอกสามทำให้ความคาดหวังที่ว่าเมื่อมีการฉีดวัคซีนแล้วจะสามารถเปิดประเทศ เปิดเมือง เปิดรับการท่องเที่ยวได้อย่างเสรี ไม่มีกักตัว สิบสี่ วัน น่าจะถูกเลื่อนเวลาออกไปอีกพอสมควร วัคซีนสองชนิดที่ใช้กันในปัจจุบันก็คือ ซิโนแวคจากจีน และแอสตราเซเนกาของอังกฤษ ขณะนี้มีการถกเถียงกันระหว่างหมอด้วยกันเองว่ามีประสิทธิภาพเพียงใดกันแน่ วัคซีนโควิดเป็นวัคซีนที่ถูกพัฒนามาในระยะเวลาอันสั้นเพียงปีกว่าๆ ในสถานการณ์ฉุกเฉินจึงไม่สามารถกล่าวอ้างว่าจะมีประสิทธิภาพตามที่คาดหวังไว้ได้ วัคซีนโดยทั่วไป การพัฒนาต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สี่ถึงหก ปี โดยหลักแล้ว วัคซีนถูกพัฒนาด้วยวัตถุประสงค์หลักก็คือ หนึ่ง ป้องกันการติดเชื้อตัวนั้นและไม่ติดซ้ำอีก สอง ไม่แพร่เชื้อต่อ สาม ลดความรุนแรงและควบคุมโรคระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่วัคซีนโควิดถูกพัฒนาขึ้นในสถานการณ์ฉุกเฉินบริษัทยาและผู้จำหน่ายจึงไม่รับรองผลและไม่รับผิดชอบหากเกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์จากวัคซีนที่ผลิตขึ้นมา จึงต้องให้รัฐบาลของแต่ละประเทศเป็นผู้รับผิดชอบและพิจารณาที่จะใช้กับประชาชนของตนเอง วัคซีนที่คนไทยเคยฉีดป้องกันโรคเช่น อหิวาตกโรค ไข้ทรพิษ คอตีบ ไอกรนบาดทะยัก และอีกหลายๆอย่าง ล้วนแต่เป็นวัคซีนที่ฉีดแล้ว เราจะไม่เป็นโรคนั้นซ้ำอีก และไม่ต้องเซ็นใบยินยอมเหมือนก่อนเข้าห้องผ่าตัดให้ใจแป้วอีกด้วย แต่สำหรับวัคซีนโควิด เมื่อฉีดแล้ว ไม่มีหลักประกันว่าจะไม่ติดเชื้อโควิดซ้ำ หรือไม่แพร่เชื้อให้คนอื่นอีก ยิ่งเชื้อกลายพันธุ์ยิ่งไม่มีหลักประกันว่าฉีดวัคซีนแล้วจะป้องกันได้ผล สิ่งที่วัคซีนจะช่วยได้ตามที่รัฐบาลประชาสัมพันธ์ก็คือ เมื่อติดเชื้อแล้วจะลดความรุนแรงไม่ให้ถึงตาย ในกรณีที่ผู้รับวัคซีนไม่เกิดอาการแทรกซ้อนถึงตายเสียก่อนจากวัคซีน ส่วนผลไม่พึงประสงค์นั้นยังตอบไม่ได้ เพราะต้องดูจากรายงานหลังจากวัคซีนออกสู่ตลาด แล้วมีการฉีดเป็นจำนวนหลายล้านโดส ซึ่งเท่ากับว่าประชาชนกลายเป็นหนูทดลองยาในการศึกษาวิจัยวัคซีนระยะที่สี่ ให้กับกลุ่มบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่ได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลโดยไม่ต้องรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของผู้บริโภคใช่หรือไม่ ในสถานการณ์วิกฤตการจะเห็นผลของวัคซีนต้องฉีดให้ได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร หรือราวๆ สิบห้า ล้านคนขึ้นไป ในขณะที่ปัจจุบันประเทศไทยยังฉีดได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประเด็นสำคัญขณะนี้ต่อให้มีเงินก็อาจจะซื้อวัคซีนไม่ได้ และประเทศเราก็ไม่ใช่ประเทศร่ำรวย จึงควรมีมาตรการอื่นๆด้วย ขณะนี้โรงพยาบาลเอกชนกดดันรัฐบาล ขอเป็นผู้ซื้อวัคซีนมาฉีดให้คนไทยเอง สรุปว่าโควิดระบาดหนักคราวนี้กลไกธรรมชาติได้ทดสอบประสิทธิภาพการบริหารจัดการของรัฐบาลลุงเต็มๆในทุกมิติ เรื่องนี้โทษว่าเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ที่ดีๆที่ทำงานอย่างเต็มที่คงไม่ได้ แน่นอนว่าสังคมให้ความเคารพและเชิดชูเหมือนเดิม แต่สำหรับกับความล้มเหลวของการบริหารจัดการของรัฐก็ต้องแยกออกมา ความวิบัติที่เกิดกับประชาชนที่ทนทุกข์รับกรรม รับผลพวงความไร้ประสิทธิภาพของรัฐ จนต้องอยู่อย่างช่วยเหลือตนเองแบบสับสนอลหม่าน เข้าไม่ถึงการรักษามีความเหลื่อมล้ำ มาตรฐานไม่เท่าเทียม เจ็บป่วยก็กระเสือกกระสนดูแลกันเอง เข้าใกล้ประเทศในยุโรปบางประเทศที่สุดท้าย อาจจะต้องนอนรอความตายอยู่ที่บ้านหรือไม่ งานนี้ได้จบที่รัฐล้มเหลวของจริง งานนี้โดนแล้วเพื่อไทยซัดประยุทธ์ แถลงสำคัญแต่พูดไร้สาระ ขยี้ปมวัคซีน เอาของเหลือมาหรือไม่ โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวอรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงการแถลงข่าวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของสบคเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาว่ายังคงเลื่อนลอยไร้แก่นสารสาระและความชัดเจน ทั้งในแง่ของเป้าหมายการเพิ่มทางเลือกวัคซีนยี่ห้ออื่นที่กำลังเจรจาจัดซื้อจากรัสเซียและอเมริกาว่ามียี่ห้อใดบ้าง จำนวนเท่าไหร่ และจะทราบผลการเจรจาวันไหนเพื่อให้ความมั่นใจกับประชาชนว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จริงจัง และลงมือแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดจากการจัดหาวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนหลักถึง หกสิบเอ็ด ล้านโดส ทั้งที่หลายประเทศในยุโรปเช่น เดนมาร์ก ระงับการฉีดไปแล้ว เพราะมีผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตัน และยังเตรียมส่งต่อให้ประเทศที่มีรายได้ต่ำ แต่กลับกลายเป็นว่าในห้วงเวลาที่ประชาชนต้องการความหวังเมื่อมองไปที่พลเอกประยุทธ์ กลับไม่มีแม้แต่ภาวะผู้นำที่เป็นหลักใหญ่ขั้นพื้นฐานที่นายกรัฐมนตรีควรจะมี สะท้อนว่าอนาคตประชาชนนับวันยิ่งมืดมน นางสาวอรุณีกล่าวต่อว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องมองไปข้างหน้า นอกจากการเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์ในการฉีดวัคซีนแล้ว รัฐบาลควรศึกษาผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาในต่างประเทศว่าเกิดผลกระทบกับคนกลุ่มใด มีโรคประจำตัวแบบไหนเพื่อจำกัดปัญหาและควบคุมความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นให้น้อยที่สุด และส่งเสริมให้นักวิจัยของไทยเร่งทำชุดตรวจ แอนตี้ พี เอฟ โฟร์ หรือชุดตรวจหาสาเหตุที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตัน เพื่อให้ประชาชนมั่นใจในวัคซีนแอสตราเซเนกาดังนั้นในขณะนี้ ปัญหาจึงไม่ใช่การฉีดวัคซีนเท่านั้น แต่ยังหมายถึงความกลัวที่จะฉีดกันอีกด้วย ความผิดพลาดของรัฐบาลในตอนนี้คือเชื่อว่าตัวเองทำเต็มที่และทำดีที่สุดแล้ว ทั้งที่ได้วัคซีนน้อยและช้า แถมยังได้ของไม่ดีอีกด้วย ประเทศอื่นเตรียมทิ้งแอสตราเซเนกาไปแล้ว แต่เรายังมั่นใจในประสิทธิภาพเต็มร้อย อยากจะถามว่าวัคซีนที่กำลังจะเข้ามา คือของเหลือจากประเทศอื่นหรือไม่ หรือท่านยึดถือนโยบาย ขยะของเขาคือสมบัติของเรา นางสาวอรุณีกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น พูดไม่ชัด ไม่ว่าอ่านสคริปต์ก็ไม่ว่าแต่ที่แถลงมาไม่มีอะไรให้ประชาชนได้อุ่นใจเลย กับนายกและรัฐบาลเฮงซวยชุดนี้ น่าสงสารจริงๆนะ สงสารตัวเราเองนี่แหละ กระเสือกกระสนอยากฟังมันแถลงทุกรอบแล้วแม่งก็พูดไร้สาระทุกรอบ เฮ้อ ออกทีวีทุกช่องแค่บอกว่าไม่เคอร์ฟิวไม่ล็อกดาวน์ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยหรือ ถึงไม่บอกมันก็ไม่มีเคอร์ฟิวไม่มีล็อกดาวน์เหมือนเดิม แล้วจะแถลงไปเพื่ออะไร ฟังอ่านชื่อวัคซีนแต่ละบริษัทและบอกเลยว่า เละ เป็นผู้นำที่บริหารประเทศยังไง ให้คนคิดถึงทักษิณกันได้ ไอตัวต้นเหตุของปัญหาไม่พูดถึงเลย จะจัดการอย่างไร กับพวกที่ทำให้เชื้อโรคแพร่ระบาด เงียบกริบ ใช่ใช่ ฟังแล้วคิดว่าจะแถลงเกี่ยวกับผลการประชุม เหน็บคนอื่นซะอย่างนั้น เวรกรรมของประเทศจริงๆนะ เรามาถึงจุดๆนี้แล้วนะเนี่ย จุดที่ ไอ โอ ไปไม่เป็น สลิ่มเงียบสนิท นั่งงงงงงงใจอยากจะพิมพ์จะเถียงจะแถ ให้แทน แต่ไม่เหลือช่องทางไหนที่จะแถได้เลย เอาจริงๆนะไม่เคยคาดหวังว่าประชาชนจะได้ประโยชน์จากการแถลงของคนคนนี้เลยนะจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและผู้จัดการออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ